สวัสดีค่ะพบกับพวกเราช่องดาวรุ่ง FAMILY ค่ะดูค่ะฝนตกตอนกลางวันค่ะแม่ๆค่ะ ฝนตกตอนกลางวันนะคะ ตอนนี้เราเตรียมผลไม้ที่จะไลฟ์สดกันนะคะ แต่ก็ฝนมานะคะ ฝนตกตอนช่วงบ่ายโมงนะคะ โอ้น้ำจะไหลเข้าไหมเนาะเด็กน้อย โอ้ฝนสาดเข้ามาแล้วดูค่ะพ่อพลเก็บกวาดทำความสะอาดให้แล้วแต่ว่า เอาไปทิ้งไม่ได้นะคะ ดูฝนสาดเต็มเลยบัดนี้ เฉอะแฉะไปหมดเลย ดูค่ะ ฝนตกแรงเลย ตรงน้ำบ่ถือกะละมังได้นี่ จะสาดเข้าที่นอนน้องวาหมดแล้ว โชคดีนะที่พ่อพลไปเอาทรายมาให้ มันไม่ไหลเข้าที่นอน ดูค่ะขยะของสองแม่ลูกก็ยังไปไม่ได้นะคะติดฝน จอดไว้ตรงนี้ก่อนติดฝนนะคะ คนก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ติดฝนไปไม่ได้นะคะ สงสัยบรรยากาศคือสิอยากนอนเด้อนี่แบบนี้ ดูค่ะ เก็บขยะเสร็จแล้วก็จะไปทิ้งก็ไปไม่ได้ โอ้เด็กน้อยเด็กน้อยเล่นฝนแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ หนุ่มน้อยนั่นนั่น เอ้ยดูดูน้ำฝนไปอยู่ตรงนั้นแล้วหนูอยากเล่นแล้วลูก อยากเล่นแล้วเด้อบัดนี้ โอ้ดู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  ดูดูดูค่ะ อ้าวนั่งลงนั่งลง หนูอยากเล่นน้ำฝนโอ้เด็กน้อยอยากเล่นน้ำฝน ฝนก็ตกแรงแรง ดูดูดูค่ะดูค่ะ เบิ่งเด็กน้อยอยากเล่นน้ำฝน เบ้อเด็กน้อยอยากเล่นน้ำฝนแล้วเด้อบัดนี้ อยากเล่นน้ำฝนแล้ว อู้ยดูค่ะน้ำจะเต็มกะละมังแน่ หนูรู้ว่าสาดเข้าตรงนู้นหนูก็ถอยหลังสิลูก นั่น เตรียมผลไม้ไลฟ์สดนะคะแม่แม่จ๋า โอ้ฝนตกแบบสวยงามมาก ตอนนี้เราก็เปิดไลฟ์อยู่นะคะ ผู้เข้ามารับชมสองท่านนะคะ ตอนนี้ก็เปิดไลฟ์อยู่ค่ะ แม่แม่ทุกท่านนะคะ มาเมตตาด้วยนะคะ ฝนกระตกผลไม้ก็บ่ทันได้กินดอกค่ะไลฟ์สดก็บ่มีแม่แม่เข้ามาเบิ่งเลย
เป็นยังพวกที่เข้ามาเบิ่งฝนตกบ่
แม่แม่ติดฝนบ่ <laughs> พ่อพลบอกว่าแม่แม่ติดฝนบ่
ทางเลือดไหล
แม่แม่ติดฝน ดูตกแรงพอสมควรค่ะ น้ำไหล น้ำไหลแล้วนะคะโอ้ฝนดี วาวาบอกว่าหนูอยากเล่นน้ำ อยากเล่นน้ำฝนแล้วเด็กน้อย เปียกหมดเลย พ่อพลดูซิมีแม่แม่เข้ามาหรือเปล่า ดูค่ะ กองหนุน <laughs> กองหนุน กองหนุนมานั่งให้กำลังใจหรือว่ามานอนเนี่ย โอ้ย เจ้ามีทองกับเจ้ามีเงิน เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้เจ้ามีทอง อันนี้เจ้ามีโชค เจ้ามีเงินอยู่ไหน นู่น เจ้ามีเงินอยู่นู่น เจ้ามีเงินกับแม่มีบุญ อ้าว แล้วอีกตัวหนึ่งล่ะพ่อพล
อยู่ในหัวอาหาร
อยู่ในหัวอาหารไหน
ในบ้าน
เอาเขาไปอยู่ในบ้านนะ
วิ่งตามเด้
โอ้ไม่เอาออกมา เดี๋ยวเขาเรียกหาเพื่อนเนาะ
กินหัวอาหารอยู่
ฝนเปียกหมดเลยค่ะ ตกดีมากเลย2 วันติดกัน ผ้านี่ก็คือแบบว่ามันบางนะ มันก็บังฝนไม่ค่อยจะได้เลย หยดหมดแล้ว ไลฟ์สดก็ยังไม่ได้ทันสักหวีเลยนะคะ มาเมตตาด้วยนะคะ ช่องช้างพลายวาเลนไทน์ FAMILY นะคะ ตอนนี้ยังไลฟ์สดอยู่ค่ะ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ไปไหนไม่ได้นะคะ ก็ไลฟ์สดตอนกลางวันเลย อ้าว ตกหายแล้วก็มาตกอีก สงสัยมาหลายหลายระลอก ดูนกมาหลบฝนสินั่น ดูแม่ดาวรุ่งกลัวนกไหมนะ
ไหน
นั่นน่ะ นกสองตัวมาหลบฝนนั่น ขอหลบฝนหน่อยนะ ช้างเอ้ย <laughs> ขอหลบฝนหน่อย ดูค่ะ สามตัวแล้ว นกน้อยมาขอหลบฝน เอ้า ทำอะไรน่ะนั่น วาวาทำอะไรครับ วาวาทำอะไรลูก โอ้ ฝนไหมเนาะ โอ้ ตกแรงแล้ว มาอีกระลอกแล้ว ตกแรงเลยวาวาเอ้ย คุณแม่ช้างท้องก็อยากกินกล้วยแล้ว อยากกินกล้วยหวานๆแล้ว โอ้ ดูทำ ดูทำ หนูอยากเล่นน้ำฝนแล้วลูก โอ้ อยากเล่นน้ำฝน โอ้ ฝนนี่ยังคือตกดีแท้เนาะ ดูค่ะ ตกแรงเติบ ฝนตกตอนกลางวันอย่างนี้ไปไหนไม่ได้เลยเรา น้ำก็ไม่ไหลด้วย น้ำก็บ่ไหล ว่าสิพาสองแม่ลูกไปกินน้ำมูล ก็ฝนตก ก็ไปยังไม่ได้ เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็เซาเนาะค่ะ วาวาบอกว่าฝนตกอีกแล้ว ก็เอาน้ำใส่ถังให้กินอยู่นะคะ แต่ว่าคุณแม่น่ะ ใส่ถังไม่กิน คุณแม่อยากไปกินน้ำมูล หยุดตกแล้ว ณ ตอนนี้ หยุดตกแล้วจ้า พอฝนหยุดตกแล้วก็จะเอา
มันลื่นครับ
ขยะไปทิ้งนะคะ หายแล้วนะคะ หยุดแล้ว ก็ถูกใจหญ้าเนาะ หญ้าเขียวๆถูกใจมาก หญ้าที่เห็นเขียวๆนี่คือหญ้าของวัวนะ ไม่ใช่หญ้าของช้างนะคะ เออ หนูอยากเล่นน้ำอ่ะ หนูอยากเล่นน้ำฝนอ่ะ เออ พ่ออย่ามาแน่ อย่ามาแน่ <laughs> คนอยากเล่นน้ำฝนน่ะ เออ อยากเล่นเนาะ อยากเล่น โอ้ย วาวาอยากเล่นน้ำ อยากเล่นน้ำฝนนะพ่อ ดูค่ะ ดูทำ ดูทำ เออ เออ อยากเล่น
สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับผม
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ค่ะ ตอนนี้ฝนหยุดตกแล้ว เราจะได้ไปกินน้ำมูลกันนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีทุกท่านจ้า อย่าลืมกดกระดิ่งติดตามน้องวาเลนไทน์ด้วยนะคะ
จะได้
ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจ้า